นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมราษฎรภาคใต้ เป็นที่ประจักษ์ว่าพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อพระสกนิกรของพระองค์ วาเดงปูเตะพระสหายแห่งสายบุรี ยังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนตลอดมา
Sabit kasih kasih kerja tu sabit tu dia mai ke rumah raja dia buat ada.
พระราชปณิธานที่สำคัญในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศคือการศึกษา ทรงให้ความสำคัญต่อการพัฒนาพลเมืองให้มีคุณภาพด้วยการให้การศึกษา ทรงตระหนักว่าการศึกษาเป็นปัจจัยในการสร้างและพัฒนาความรู้ความคิดความประพฤติและคุณธรรมของบุคคล ซึ่งสังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วนสังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพสามารถทำรงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศชาติไว้และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้ตลอด การศึกษาที่นี่สำคัญมากให้พยายามจัดให้ดีให้พลเมืองสามารถพูดภาษาไทยได้ แม้จะพูดได้ไม่มากนัก เพียงแต่พอรู้เรื่องกันก็ยังดี เท่าที่ผ่านมาคราวนี้มีผู้ไม่รู้ภาษาไทยต้องใช้ล่ามแปล ควรให้พูดเข้าใจกันได้เพื่อสะดวกในการติดต่อซึ่งกันและกัน พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนที่จังหวัดยะลาปี สองพันห้าร้อยสอง คือพระราชปณิธานที่จะทรงให้ประชาชนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสสามารถพูดภาษาไทยได้ เนื่องเพราะประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษามลายูท้องถิ่นในชีวิตประจำวัน ในการติดต่อกับทางราชการหรือทางราชการจะให้ข่าวสารไปถึงประชาชนก็ต้องใช้การแปลกันเป็นเรื่องสำคัญ การพัฒนาการศึกษาจึงเป็นเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นับแต่นั้นมาและจากเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ก่อความไม่สงบใช้ความอ่อนแอในระบบของโครงสร้างทางสังคมเป็นช่องว่างในการปฏิบัติการและการขยายแนวร่วมเพื่อเอาชนะอาทิเรื่องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ความแตกต่างทางศาสนาวัฒนธรรม ความไม่ยุติธรรม ความย่อหย่อนขององค์กรภาครัฐเป็นเงื่อนไขในการก่อเหตุ คำตอบในการแก้ไขปัญหาได้เน้นไปที่ภาคราชการการสร้างมวลชนที่เข้มแข็งยุทธศาสตร์ของชาติและท้องถิ่น นโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้ทุกฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีภารกิจสำคัญยิ่งต่อการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในมิติต่างๆ โดยเฉพาะการพัฒนาการศึกษา ซึ่งในยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ได้กำหนดแนวทางไว้ในกรอบของการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการศึกษาศาสนาอิสลามในพื้นที่ การพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนในปอนอตาดีกา โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนในระบบสองภาษาหรือสามภาษา การพัฒนาบุคลากรผู้สอนให้มีความสามารถและมีความพร้อมในการสอนอย่างถูกต้อง ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างจริยธรรมให้กับผู้เกี่ยวข้องกับสถานศึกษา ซึ่งบทสรุปในการพัฒนาการศึกษาและส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันตั้งแต่วัยเด็ก รวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนมุสลิมได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมของศาสนาอื่น พร้อมทั้งบรรจุวิชาศาสนาในหลักสูตร เพื่อแก้ปัญหาการนำหลักศาสนาไปบิดเบือนและใช้ประโยชน์ไปในทางที่ผิด อีกทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาค่านิยมที่ไม่ส่งบุตรหลานเข้าเรียนในโรงเรียนของรัฐอีกทางหนึ่ง นับเป็นการให้ความสำคัญกับการศึกษาที่มีการเรียนร่วมกันโดยไม่มีการแบ่งแยกทางเชื้อชาติและศาสนา กอรมน เสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้